พี่ดอนไปฟิตเนสกันเถอะไปรอที่ฟิตเนสตั้งหลายวันไม่เห็นพี่ดอนจะไปฟิตเนสเลย
อ่ะ สวัสดีจ้ะ โอ้ยช่วงนี้ ออกอยู่บ้านออกอยู่บ้าน
จริงเหรอ
สบายแล้ว
เฮ้ยแต่ว่า
ไม่ไม่ไม่ได้ออกไปข้างนอกแล้ว เออเอาไว้หุ่นดีก่อนออกไปอวดหุ่นทีเดียวเลย
โหแต่ก็ดูดูผอม นี่ก็ผอมลงแล้วนะ
อ่ะธรรมดานี่ firm ไหม firm ไหม
เฮ้ยไม่ได้ไปฟิตเนสทำไมผอมลงอ่ะพี่ดอน
เฮ้ยเขาซื้อมาเล่นอยู่บ้านนี่ Wellness I-SLIMM ซื้อมาเล่นที่บ้านเลย
อันนี้เนี่ยเหรอ มันจะเหมือนไปฟิตเนสเหรอฟิตเนสมีตั้งเครื่องตั้งเยอะแยะให้ออกกำลังกาย
นี่เป๊ะทั้งตัวทั้งตัว
อ้าวเถียงอะไรกันอยู่เสียง
จริงเหรอ
อืม
ดังลั่นเลย
อ้าว
น้อยก็พี่ดอนน่ะสิดูสิดูผอมลงมี
ครับ เป็นไง
อ่า
เคล็ดลับดีๆไม่บอกกันเลยอ่ะ
เป็นไง อ
ก็เขามีเคล็ดลับืดีๆจริงๆ
ม
ว่าเขาผอมลงไหม
เล่นแล้ว ครับ
อ่า
นี่
แต่อลินไม่อยากจะออกกำลังกายที่แบบเขาเรียกว่าลดทั้งตัวอยากแค่ลดเฉพาะส่วนนี้ได้ไหมคะ
อันนี้ ได้ค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเรามาดูกันก่อนกับ Wellness I-SLIMM นะคะดูจากโครงเสาแล้วก็แขนจับนี่นะคะนี่ทำจาก
ครับ อืม
อืม
เหล็กที่แข็งแรงทนทานอย่างดีเลย
ครับผม
เคลือบสีกันสนิมนะคะนอกจากนั้นแล้วก็เนี่ยหน้าจอการทำงานหรือว่าควบคุมการแสดงผลเนี่ยก็ทำจาก
ค่ะ
พี วี ซี เกรด เอ อย่างดีด้วยเอออันนี้คือทนทานทนทาน
โอ้โหอย่างนี้ถือว่าทนทานแน่นอน
ครับ
แน่นอนรับน้ำหนักได้เต็มที่เลย
อ๋ออย่างนี้คุณพ่อลี
ครับ
เออ
น้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบได้ไหม
ได
ร้อยยี่สิบ้กิโลนี่เลยนะ
ยังอยู่ในเกณฑ์ใช่
ได้เลย
ครับเล่น
ไหมคะโอ้
ได้เลย
ได้
โหดีจังเลย
นะคะ และระบบการทำงานนะที่โดนไม่ต้องออกไปข้างนอกไปฟิตเนสเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าอันเนี้ยขึ้นไปปุ๊บจะเป็นระบบ
ค่ะ
stabilizer อ่าหรือว่าเป็นระบบสั่นสะเทือนนะคะที่ใช้แรงสั่นสะเทือนตั้งแต่
อ่า
สองพัน ถึง ห้าพัน ครั้งต่อนาที
โอ้
โอ้โห
ดังนั้น
เยอะนะ
มันจะไปกระตุ้นกล้ามเนื้อใช่ไหมดังนั้นใช้เวลาแค่วันละ
ครับผม
สิบ นาทีเท่ากับเอรินไปออกกำลังกายหรือไปเดินไปวิ่งประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเลย
นี่ไง
สิบนาทีเองเนี่ยนะ
เวลามีน้อย
ค่ะ
พี่ใช้วันละสิบนาทีเท่านั้น
อืม
บางคนบอกกว่าจะออกไปฟิตเนสได้ขับรถ
ค่ะ
อืม
ออกไปเสียเวลาเหนื่อย
อืม
นี่เล่นวันอยู่บ้านสิบนาทีดูทีวีไปเลย
นี่เลย ระบบ ระบบของเขาที่บอกว่าเป็นระบบสั่นสะเทือนเพราะว่ามันจะไปขจัดไขมันส่วนเกินหรือว่าเซลลูไลท์
ครับ
มีเยอะ
หรือว่าที่เอลินดูผอมๆแบบนี้
เห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยมีนะต้น
ครับ
อยากจะขจัดเซลลูไลท์ใช่ไหม
แขนนี่ใหญ่มาก
นั่นไง
มันก็จะไปกระตุ้นนะคะให้ให้ไขมันเนี่ยมันแตกตัวออกมาแล้วก็ถูกขับออกมาเป็นปัสสาวะหรือว่าเป็นเหงื่อ
อ่า พูดไปนี่เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าสั่นแล้วมันจะได้อะไร
อืม
อ่าฮะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวมีสาธิตให้ดูเปรียบเทียบว่านี่คือนี่คือไขมัน
ค่ะ
ค่ะ
ที่สะสมอยู่ในร่างกายของเรา
อ่าสมมติเป็นไขมันส่วนเกินหรือว่าเซลลูไลท์
และนี่ก็คือเลือดและก็กล้ามเนื้อของเรา
ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมาดูว่า
มาดูกัน
ไขมันของเราจะแตกตัวได้ยังไง
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ
อุ้ยเริ่มผสมกันแล้วเริ่มผสมกันแล้ว
จนไปถึง
นี่คือการสั่นสะเทือน
นี่สิบห้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหนี่ยี่สิบ
โอ้โห คิดดูเลยคุณผู้ชมคะว่า
โอ้โห
ไขมันในร่างกายของเราจะถูกการสั่นสะเทือนขนาดไหนนะคะแล้วก็จะแตกตัวเป็นยังไงนะคะ
โอ้โห มาดูกันว่า
โอ้โห
เพียงระยะเวลาไม่ถึงยี่สิบวินาที
อืม
ทำให้ไขมันแตกตัวได้ขนาดนี้
ใช่
แสดงว่าถ้าเกิดว่าคุณยืนเพียงวันละสิบนาที
ว้าว
ค่ะ
ค่ะ
ไขมันคุณจะแตกตัวได้ขนาดไหน
ใช่แล้วนะคะ
มันดูเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายมากๆเลยนะ
อ่
ใช่
ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องไปยกเครื่องหนักๆให้เมื่อย
า นะ ครับ
ถูกต้องได้ทั้งตัวแล้วก็ประหยัดเวลาด้วย
แขน
อืมครับ
ต้นแขนสะโพกต้นขานี่อันนี้เป็นปัญหาของสาวๆคิดว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะก็คงเจอปัญหาแบบเอลินถูกไหม
อืม อืมอืมอืม อืม
อยากได้แบบไหนได้ทั้งตัว
เอาเอาเอาตรงไหนก่อน
เอาต้นแขนก่อนละกัน
ต้นแขนก่อน
ต้นแขนนี่ง่ายๆเลย
ค่ะ
อือหื
นะครับ จับให้มั่นครับนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของอ่าส่วนของเราจับ พร้อมนะครับหนึ่งสองยกให้เหนือหัวนะหนึ่งยกอึบหนึ่งสองอันนี้สูงสูงเสมอ
ที่โดนมัน
นี่นี่โทษเถอะ
หัวเลย
อันนี้คือท่า
สาม
จะอย่างนั้น
หกฮะ
นี่เขาไม่ต้องการ biceps triceps เขาต้องการที่จะลดนะคะขยะเอ่อเรียกว่าสลายเซล
ครับ
<chuckles>
ลูไลท์
เออไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เหรอ
อันนี้มั่วใช่ไหมท่าเมื่อกี้มั่วใช่
มั่ว
ไม่ใช่เหรออ่ะ
ไหม
เอ๊ะซื้อไปใช้คู่มือหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยหลบไปเลยพี่แคท
อารมณ์เสีย
ต้องวานพี่แคทแล้วล่ะค่ะ
ครับ
วิธีการนะคะ ก็นี่แหละก็กดปุ่มสตาร์ทแล้วก็ปรับความแรงว่าเราอยากจะปรับความแรงเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
เสร็จปุ๊บ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โหนี่สั่นเลยครับ
นี่เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ เซลลูไลท์สั่นเลยทีเดียว
อ๋อตอนแรกอลินก็
นะคะ
สองพัน ถึงห้าพัน
คิดว่า
รอบสั่นได้ขนาดนี้สั่นกัน
ใช่แล้ว
<chuckles>
เรียกว่าสะบัดงวงดีกว่าและเรียกว่าโอ้โ
อืม
อ่ะให้เอลินบ้างดีกว่าฉันก็ฉันก็เขินนะไม่ใช่
ห ไม่ธรรมดาอ่ะ
โอ้
ขนาดฉันเล่นทุกวันนะ
ตอนแรกอลินคิดว่าเอ๊ะเราเนี่ยจะออกกำลังกาย
อ่ะเอลินลองดู
อ่า
อืม
เฉพาะส่วนได้ยังไง อ๋อเขาต้องมีท่าใน
ครับ
ใช
การเล่นหลายห่ลากหลายท่าไหมคะ
อืม
ม
มีท่าแบบ
ี
basic basic เนี่ยสิบสองท่ามาตรฐาน
อ่ะฮะ
แล้วสามารถ adapt ได้ถึงยี่สิบท่าเลยทีเดียว
อ่ะ
อ๋อโอ้จริง
อ่า
เป็นยังไงรู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกไขมันมันกระเพื่อมค่ะ
แล้วรู้สึกคันๆไหม
เป็นไง
อืมอืมอืมั
มีค นๆบริเวณแขนไหมอ่ะอันนี้อันนี้คือ
อ่า
ครับ
ส่วนที่เอลินอยากได้
สะโพกนี่
เขาซื้อมาใช้แล้วลดได้ผลจริงๆ
เออ
ให้โดนแก้ตัวอีกทีหนึ่ง
เมื่อกี้อาจจะแบบแบบตลกตลกไปไงเออทีนี้
อ่าอ่าตลกมาก
อืม
ของจริงทีนี้ของ
ไป
อ่ะ
จริงเลย
ค่ะ
เอา
นะครับ
นี่สาระและสาระ
สะโพก
อ่านี้เราจับเหมือนเดิมอันนี้จับให้มั่นเลยคราวนี้นะครับอ่าสะโพกนะครับนี่ผู้หญิงหลายคนมีปัญหาไงนี่นี่
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ใช่สะโพก
ค่ะ
ตรงนี้ส่วนนี้
สะโพกไม่กระชับ ไม่เพรียว
เออนี่ เรียกว่าเชฟไม่บะพอเออนี่อยากให้กระชับให้
ใช่
firm
ค่ะ
ใส่กางเกงยีนแล้วได้สวย
ค่ะ
ใช
อ่
ดูเลยนะครับ
่
า
เพียงวันละสิบนาทีนะครับอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พร้อมนะครับนับหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสาม
ค่ะ มันไม่ใช่แล้ว
ไปจับราวบันไดบ้านก็ได้อย่างเงี้ยอารมณ์เสีย
เอาไม่ได้ดิ
ไม่ใช่วิธีนั้น
ไม่ได
ไม่มีเบาะนว้ม
วิธีนั้นก็คือว่าขึ้นมาบนนี้
เอายังไงอะ
ค่ะ
แล้วเนี่ย I-SLIMM นี่ตลกมากไปแล้วนะ
ครับผม
เราเนี่ยนะคะแล้วก็กดสตาร์ท
ครับผม อ่า
นี่อันนี้ก็คือระดับที่หนึ่ง
อันนี้คือท่าปกติ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวนะอย่างอย่างในท่าปกติอ่ะสมมุติว่าอยากจะลดตรงเฉพาะส่วนใช่
ปะคะ
โอ้โห
ไหมคะ
อ๋อย่อลงมา
ตรงประมาณสะโพกย่อลงมาหน่อย
อ่า อ๋อย่อมานี่ได้สะโพกนี่ตรงนี้นี่เห็นไหมเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมต้นขากับสะโพก
จะเกิดการเกร็งเกินเกิดการเกร็งอันนี้เกิด
อ๋อ
แล้วอาจจะได้หน้าท้องด้วย
การเกร็ง
อ่า
อ่ะลองให้เอลินลองบ้าง
ย่อลงไปพอประมาณเหมือนนั่ง
ใช่แล้ว
อ่าฮะ
เก้าอี้อย่าให้หัวเข่าเราเลยปลายเท้า
ใช่
อ
อย่างนี้ถูกไห่
แล้ว
านี่แค่ท่าที่ถูกต้อง
ม อ่า
แสดงว่าอ่านคู่มือแล้ว
มีเจอละเจอแล้วเมื่อกี้เจอละตอนแรกหายหายเจอแล้วตอนนี้
<laughs>
เออ
เจอละ
อย่างนี้นะ
เอา
อ่
คะ
ล่ะ
านี่รู้สึก
เห็นไหม
อ๋อเออ
ไงรู้สึกเก่งไหมต้น
เห็นไหม
เออเออ
ขาเก่งไหม
ใช่
แล้วมันจะสั่นมากๆโดยเฉพาะบริเวณต้นขา
อ่า ครับ
จะลดเฉพาะเอ่อน่องหรือว่าต้นขาเนี่ยนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
วิธีการก็ทำแบบนี้อ่าเดี๋ยวขอเพิ่ม speed ก่อนนะคะ
อ่า
เป็นสักตรงกลางก็แล้วกันแล้วก็กดสตาร์ท
ครับ
อ๋
นี่แล้วก็จับแบบนี้
อ๋อ
อทีละข้าง
ทีละข้างค่ะ
อยากได้ขาซ้ายทำขาซ้าย
ใช่
อยากได้ขาขวา
ก็ทำขาซ้าย
ทำขาขวาดิ
<laughs>
ไปอ๋ออย่างนี้สลับกัน
นี่นะคะ
อ
ไป
ใช
อ่ ย่าข้างละห้านาทีอะไรอย่างนี้ก็ได้
ืม
ก็ได้หรือว่าจะสิบนาทีก็ได้
อ๋อ
อันนี้แล้วแต่
ครับ แนะนำเลยสำหรับ
โอ้โห
จิ๊กโก จิ๊กโก๋ตามซอยนะครับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
พวกขาใหญ่มีปัญหาขาใหญ่ไง
โอ้
อ่าใช่ไหมใช่
อย่าสิ
เอ้ยงั้นเขาก็เป็นจิ๊กโก๋อะสิ
อ่านี่จิ๊กโก๋ใช่ไหม
<laughs>
เอ๊ะลินเห็นว่าเราขึ้นเนี่ยเราก็กดสตาร์ทกดสตาร์ทแล้วปุ่มอื่นๆพวกนี้ล่ะคะมันมีคุณสมบัติพิเศษยังไงบ้าง
ครับ
นี่ไงกำลังจะแนะนำเลยนะคะเป็นปุ่มเพื่อวัดระดับไขมันในร่างกายนะคะเพื่อ
อ๋อ ครับผม
อ่
อืม
โชว์ทางหน้าจอ แอล
า
ซี ดี ตรงนี้เพื่อให้เห็นว่าประสิทธิภาพของการเผาผลาญไขมันเนี่ยเป็นยังไงและเรา
ครับ อืม
ค่ะ
เหมาะสมหรือยังวิธีการก็กดไปที่
เลย
fattiness นะคะ
อ่า
ค่ะ
เสร็จปุ๊บก็ไปที่ setting ก็คือการตั้งค่านั่นเอง
ครับผม อ่า
อ๋อตอนนี้มาอยู่ที่เพศแล้วเซ็ก
ปุ่มมันก็จะไปอยู่ที่เพศนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลือกเพศเพศ ศูนย์หนึ่ง นี่หมายถึงเพศชาย
อืม
นะคะ ศูนย์สอง
อ๋อ
หมายถึงเพศหญิงแล้วก็กด setting อีกครั้งหนึ่ง
ตรงกลาง
ครับผม
ก็จะไปที่อายุ
อายุอลินยี่สิบห้า
ลงหน่อย
อ๋อยี่สิบห้า
ค่ะ
อ่ายี่สิบห้า
ก็กดลงมาที่ยี่สิบห้า ต่อมาก็กด
อ่า
setting อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ก็จะไปที่ส่วนสูง
อ่า
อ่าฮะ
อ่า ก็ตั้งส่วนสูง
ลินสูง ร้อยหกสิบแปด
อ่า แล้วก็ไปที่น้ำหนัก
ครับผม อ่า
เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยปุ๊บ ก็กด setting อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการ confirm ยืนยันผล
ปั๊บ อ่าขึ้นไปยืนเลยจ้ะนั่นแหละ
อ่า
แล้วก็จับไปที่เซ็นเซอร์นะคะ ของแขนจับตรงนี้ของ Wellness
นั่นไง
สิบแปดค่ะ
I-Slim เกี่ยวกับดัชนีมวลรวม
อ๋
อ๋อ
ค่าของระดับแคลอรี่หรือว่าไขมันที่เหมาะสม
อ
สิบแปดถึงยี่สิบห้าสำหรับผู้หญิง
ค่ะ
นะครับถ้าเกินยี่สิบห้าเนี่ย
คือต้องจับตรงนี้ไว้ด้วยเหรอคะ
ใช
แป่ลว่าเริ่มเจ้าเนื้อแล้ว
อืม
ถ้าของผู้ชายนี่ก็สิบหกถึงยี่สิบสอง
อืม เ
นะครับ
อีกปุ่มล่ะคะปุ่มแคลอรี่นี่คือมี
จอ ปุ่ม
อ่ะปุ่มแคลอรี่
ไว้ทำอะไรเอ่ย
ปุ่มแคลอรี่คือการวัดระดับพลังงาน
นี่ตรงนี้เลย
หรือว่าแคลอรี่ของเราที่ใช้ไปในการออกกำลังกายนั่นเอง
ครับผม อยากรู้ไหม
อ๋อวัดได้ด้วยอยากรู้แล้วค่ะ
งั้นอยากรู้ใช่ไหม
อ่ะอยากรู้เดี๋ยวลองเลย
งั้นลองเลย มาแล้วแคลอรี่แคลอรี่เริ่มมีการเผาผลาญแล้วนะคะ
เออ
โอ้โห
ในเวลาเพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีที่เราพูดกันตรงนี้แคลอรี่ของเอลินถูกใช้ไปประมาณสามแล้ว
ครับ ก็เผาผลาญกันไปเรื่อย
ไปเรื่อย
คุณสมบัติดีขนาด
ๆจ้ะ
ๆอืม
นี้ใช้งานง่ายขนาดนี้สิบนาทีก็เห็นผล
อืม
ใช
แล้วอ่ยากได้แล้วอะค่ะพี่โดน
นะคะ บอกแล้ว
โอ้โหอยากได้ใช่ไหมจ๊ะ
อยากได้แล้วใช่ไหมบอกแล้วว่าของเราดีจริงแล้วก็
ถูกต้อง
ครับผม
ใช้เห็นผลได้จริงๆนะคะ
ค่ะ
ราคาปกติอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ
อ่า
มีราคาปกติแสดงว่าต้องมีราคา
ครับผม
เออ
ที่ลดกว่านี้แน่นอนถูกไหมคะถูกต้อง
ผิดปกติใช่ไหม ราคาพิเศษให้เอลินก็แล้วกัน
น่ารัก
ครับ
นะคะ แล้วก็คุณผู้ชม
มากๆเท่าไหร่คะเท่าไหร่
Shop at Home ด้วยนะคะ เอ่อลดให้ทันทีเลย ห้าพัน บาทค่ะ
ห้าพันบาทเลยเหรอ
โอ้โห
ใช่ ไม่ถึง สองหมื่น เหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเออ
ครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับง่ายๆแบบนี้
ตอนซื้อมานี่ราคานี้หรือเปล่า
เอ อ ไม่ได้ราคานี้อะสิ
จัดเลยราคาเต็มเลย
เออ
แต่พูดถึงว่า
เออ
ลดกันแล้วใช่ไหมเอลินว่าคุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ต้องซื้อใช่ไหมเหมือนเอลิน
ครับ
อืม
ก็ต้องอยากได้ของทองของแถมเป็นธรรมดา
อ้าวเอาแล้วเอาแล้วมาหาของแถมให้คุณผู้
เออ
ต่อให้คุณผู้ชมไ
ชมแล้ว
มีดิมีหน่อยดิมี
ง
เอาเอา
หน่อย
นิดนึง
โอเคโอเคกับ Wellness Massage Belt นี
โอ
โอ้โห
้
่โอ้ยถูกอกถูกใจนะคะนี่
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะใส่ให้ดูเลย
แม่
รับรองว่าระหว่างที่สั่นสะเทือนไปด้วยกับ Wellness I-Slim แล้วก็ใส่
ครับ
Wellness Massage Belt ไปแล้ว นี
อืม
อ๋ออย่างนี้ก็จะทำให้ไขมันตรงช่วงของหน้าท้องแล้วก็สะโพกนี่คือลดลงถูกไหมคะ
่ นี่ ใช่แล้วค่ะ
นี่ไง
มูลค่าถึง ห้าพันเก้าร้อย บาท เราแถมให้เอลินและคุณผู้ชมไปเลย
ให้ฟรีเหรอ
อ่านะครับคุณผู้ชมครับสามารถเป็นเจ้าของ Wellness I-Slim ได้ง่ายๆนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับและยังมีของแถมอีกนะครับโอ้โหมูลค่าถึง
ใช่แล้ว
ห้าพันเก้าร้อยบาทนะครับคุ้มค่าแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับรีบโทรมานะครับที่เบอร์
ห้าพันเก้าร้อยบาทกับ Wellness Massage Belt
ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ครับ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ครับ เพียงวันละ สิบ นาทีเท่านั้นครับ
ใช่แล้วค่ะ อยากจะมีหุ่นที่ confirm แบบนี้แหม confirm เลยนะแล้วก็เพรียวแบบนี้
อ่า ครับผม
แล้วก็ร่างกายแข็งแรงนะคะ กับ Welness I-SLIMM ค่ะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาของเรา สาม คนแล้ว
ถูก
ครับ
คงต้องลาไปก่อน
ต้องค่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับสินค้าดี ๆ ที่เรามามอบให้แบบนี้ที่ Shop at Home ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ